สวัสดีค่ะนะคะคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนนะคะ วิธีการเปิดปีงบประมาณนะคะสำหรับให้ เจ้าหน้าที่งบประมาณนะคะ ร่างงบประมาณรายจ่าย ในปีงบประมาณระบบ LAAS นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเราไปที่เมนูการบริหารระบบค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้พวกเรามาที่กำหนดการค่าตั้งต้นการจัดการฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเริ่มต้นในการดำเนินงานในระบบนะคะ แล้วก็มาที่ปุ่มเมนูบันทึกปีงบและก็งวดบัญชีค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ เมื่อเข้าไปปุ๊บให้พวกเราคลิกค้นหาก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะปรากฏปีงบประมาณล่าสุดก็คือปีงบประมาณ68นะคะ เราก็จะทำการเปิดปีงบประมาณ69นะคะ เราไปที่เมนูด้านบนค่ะ กดปุ่มนะคะบวกเพิ่มรายการปีงบประมาณและงวดบัญชีนะคะ ซึ่งจะต้องใช้สิทธิ์ผู้งานกองคลังในการกำหนดนะคะ เมื่อเราเข้าไปปุ๊บนะคะ เราก็แค่เลื่อนดูนะคะ ก็จะขึ้นงวดบัญชีให้เราวันเริ่มต้นที่สุดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เนียนกดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ ก็กดปุ่มยืนยันนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ขั้นตอนก็จะสามารถเปิดปีงบประมาณแล้วก็ไปร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ69ในระบบ New LAAS ได้นะคะ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็แบ็กกลับเข้าไปนะคะ กลับเข้ามาที่หน้าจอเดิม กดค้นหาค่ะ ระบบก็จะโชว์รายการปีงบประมาณ69ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดปีงบประมาณแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่งบประมาณนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ต่างๆนะคะ ไปร่าง งบประมาณรายจ่ายได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปร่างนะคะ เราจะต้องเพิ่มสิทธิ์ให้เจ้าหน้าที่งบประมาณก่อนนะคะ ก็คือไปที่เมนูบริหารระบบนะคะ การจัดการสิทธิ์ผู้ใช้งานนะคะ คลิกไปที่ผู้ใช้ก่อน โดยที่เจ้าหน้าที่งบประมาณหรือว่าหัวหน้าเจ้าหน้าที่งบประมาณจะต้อง เป็นผู้ที่สามารถเข้าใช้ระบบ New LAAS ได้นะคะ เรากดค้นหาเพิ่มเจ้าหน้าที่งบประมาณค่ะนะคะ ก็คือเป็นการจัดการกลุ่มนะคะตามสิทธิผู้ใช้งานระบบค่ะก็คือจะประกอบด้วยสิทธิเจ้าหน้าที่งบประมาณและก็สิทธิหัวหน้าเจ้าหน้าที่งบประมาณนะคะ ซึ่งหัวหน้าเจ้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นสิทธิ์ในการอนุมัตินะคะงบประมาณรายจ่ายของพวกเรานะคะ โดยที่ไม่ต้องมาใช้ user ของผู้นายกองคลังนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับระเบียบนะคะ มันเป็นการกำหนดสิทธิ์ตามการจัดการกลุ่มผู้ใช้งานระบบ New LAAS นะคะนะก็อย่างน้อยเราก็เพิ่มไปทั้ง2กลุ่มนะคะ เพื่อง่ายในการแก้ไขงบประมาณของพวกเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะดูถ้าเราต้องการเพิ่มไข่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเพิ่มที่ผู้ใช้นะคะ ในกลุ่มเราจะดูที่มันมีกลุ่มนะคะคนนะคะแล้วก็ใส่ดูก่อนว่าเรามีชื่อเจ้าหน้าที่งบประมาณและยังในกลุ่มนะถ้าไม่มีเราก็จะเพิ่มให้นะคะ โดยที่คนที่อยู่ในกลุ่มได้จะต้องเป็นผู้ใช้ก่อนนะคะแล้วก็ดูนะคะถ้าว่ามันมีครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มใครให้เขาสามารถดูระบบงบประมาณหรือว่ามาร่างเทศบัญญัติข้อบัญญัติได้แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะคะต่อไปกลุ่มนะคะหัวหน้าเจ้าหน้าที่งบประมาณซึ่งจะเป็นสิทธิ์อนุมัติงบประมาณรายจ่ายของพวกเรานะคะ คือเทศบัญญัติและข้อบัญญัตินะคะ ซึ่งไม่ต้องมาให้ใช้สิทธิ์ผู้ในกองคลังอนุมัตินะคะ เราก็กดปุ่มนะคะที่เป็นปุ่มนะคะบุคคลนะคะแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็อาจจะเป็นปลัดนะคะ ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ก็ดีนะคะ เป็นการกำหนดสิทธิ์ตามระบบ New LAAS นะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับระเบียบวิธีการงบประมาณของพวกเรานะตามที่แจ้งไว้นะคะแล้วก็ดูว่าเราจะเพิ่มใครเป็นปลัดเป็นหัวหน้าฝ่ายนะคะ หรือว่าเป็นวิเคราะห์ก็ได้หมดนะคะเพื่อง่ายในการที่อนุมัตินะคะนี่เนาะแล้วแต่ว่าหน่วยงานไปมอบหมายกันภายในนะคะ ซึ่งพวกเราจะต้องทำคำสั่งค่ะที่เราจัดคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มตามสิทธิ์ต่างๆค่ะ เราต้องทำคำสั่งประกอบด้วยนะคะ ค่ะทีนี้เมื่อเรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะทำการร่างประมาณการรายรับปี69นะคะ หรือว่าประมาณการรายจ่ายได้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งปีนี้ระบบ New LAAS ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เราก็ไปดูนะคะ ก็จะสอดคล้องตามวิธีการงบประมาณมากขึ้นนะคะ ว่ามีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งนะคะเมนูร่างเราก็จะไม่มีค่ะ เราก็สามารถร่างได้เลยนะคะ